วางบูชาพระรัตนตรัย วันนี้มีโอกาสมีเวลามาบูชา ทางด้านเติมน้ำมันตะเกียงแล้วแต่ศรัทธา5 บาท 10 บาททำบุญกันไป วันนี้เราชาวพุทธ มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธา จูงมือลูกฉุดมือหลานประสานมือแฟนควงแขนกันมาตอนนี้มีโอกาสแล้วมีเวลาแล้วเชิญได้นะ มีโอกาสมีเวลามาร่วมกันสร้างกันทำก่อนจะไปใกล้จะกลับมาทำบุญตักบาตร108สะเดาะเคราะห์ตักบาตรนพเคราะห์ก็ได้ วันนี้เรามีโอกาสมีเวลามาจับมาจองเป็นเจ้าของบุญจะมากจะน้อยอยู่ที่ใจศรัทธาอ้าวสาธุอ้าวตอนนี้ท่านสาธุชนกำลังทำบุญตักทำบุญผ้าป่าประจำปีเกิด นะประจำนักษัตรปีเกิดขออนุโมทนาสาธุนะจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้โชคดีมีความสุขเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปอ้าวตอนนี้ทางด้านโลงศพ อ้าวโลงศพเขาทำอะไรเอ่ย เจ้าหน้าที่ดูนะไม่มีใครไปนอนอยู่ในโลงนะ ดูดีๆไม่มีใครนอนอยู่ในโลงนะอันนี้โลงเอ๋ยโลงศพเราต้องพบแน่ๆนะไม่ว่าวันไหนสุดท้ายเราก็ต้องพบกัน ฉะนั้นวันนี้เรามาทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตทำบุญซื้อโลงศพให้กับศพไร้ญาติขาดมิตรศพอนาถาโอ้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะ ทำบุญเอากระดาษใส่ในโลงจ้ะ ปัจจัยใส่ในตู้ นะทำบุญเอากระดาษใส่ในโลงอธิษฐานให้ดี นะก่อนที่จะหย่อนอธิษฐานซะก่อน นะเสร็จแล้วเอาปัจจัยใส่ในตู้5 บาท 10 บาททำบุญได้เลยนะ ทำบุญซื้อโลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตอ้าวใครปีนี้ ยังไม่ได้ทำบุญซื้อโลงศพ มาทำบุญกันซะก่อน เขาบอกว่าปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่ร้อนแรงเหลือเกิน นะปีนักษัตรที่ร้อนแรงตอนนี้มาทำบุญ นะในส่วนโลงศพกันซะก่อนเดินทางผ่านไปผ่านมามาทำบุญกันซะก่อนจะมากจะน้อยอยู่ที่ใจศรัทธามีแบงค์ใหญ่มาแลกแบงค์ย่อย มีแบงค์ร้อยมาแลกแบงค์20ก็ได้ตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่คอย บริการดูแลท่านสาธุชนที่มาทำบุญเรียกว่าดูแลอำนวยความสะดวกเต็มที่5 บาท 10 บาททำบุญได้วันนี้เราอย่ามัวชักช้าโอ้เอลังเลใจจะมากจะน้อยอยู่ที่ใจศรัทธาวันนี้ถือโอกาสโชคดีนาทีบุญมาค้ำจุนพระพุทธศาสนาโอ้สาธุ นะหนุ่มก็มาแล้วมากันเป็นคณะอ้าวเอาดอกไม้ไปเลยจ้ะ ทำบุญกันตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาไปไหว้พระขอพรทางด้านใน เป็นสิริเป็นมงคลกับชีวิตแล้วตอนนี้ถือว่าโอกาสอันดี เราได้มาสั่งสมบุญบารมีไว้ เราอย่าไปดูถูกบุญกรรมจำนวนน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผลแม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันน้ำหยดทีละหยาดอาจเต็มหม้อจอมปลวกก่อมูลดินขึ้นมาได้ วันละนิดเดือนละหน่อยค่อยกลับกลายเป็นจอมปลวกใหญ่สูงเด่นเห็นกับตา บุญกุศลก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าท่านได้ทำทีละเล็กทีละน้อยเดี๋ยวบุญก็เต็มเดี๋ยวบุญก็สมบูรณ์ เต็มรอบท่านบอกว่า การทำบุญนั้นก็เปรียบเสมือนการทานข้าว ทานเองก็อิ่มเองบุญก็เช่นเดียวกัน เราอยากได้บุญถ้าไม่ทำแล้วเราจะได้บุญที่ไหน เวลาตอนที่เวลาจากไป สุดท้ายก็ต้องอาศัยบุญกุศลดังพุทธพจน์บทบาลีที่ว่าปุญญานิปรโลกสมิงปฏิฐาโหนติปานิลัง แปลได้ใจความว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก สุดท้ายสิ่งที่พึ่งพาได้ก็คือบุญกุศล ทรัพย์สมบัติส่งได้แค่โรงพยาบาลลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอน แต่บาปกรรมที่เราทำนั้นเป็นทุนรอนส่งถึงภพหน้าภูมิหน้า ฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่ามัวโอ้เอลังเลใจใกล้เรียกว่าใกล้จะปิดงานประจำปีแล้ว วันนี้เป็นวันรองสุดท้องน้องสุดท้าย ถ้าพลาดโอกาสอันดี พรุ่งนี้ไม่ได้มาเสียใจ ปีหน้าต้องรอปีหน้า แต่ไม่รู้ว่าปีหน้าเราจะมีโอกาสหรือเปล่า ฉะนั้น จะสังเกตง่ายๆ เขาบอกว่าคนไหนจะถูกหวยรวยทรัพย์ คนไหนจะถูกรางวัลใหญ่ ถ้าได้ยินเสียงเชิญชวนแล้ว ใจมีศรัทธารีบทำทันที อันนี้จะเป็นคนที่มีโชคดี นะจะถูกหวยรวยทรัพย์ ได้ยินแล้วอ้าวรีบทำ นี่แหละแสดงว่าบุญกำลังมากำลังจะได้โชคใหญ่ วันนี้มีโอกาสมีเวลามารีบกันสร้าง พารีบกันสร้างมารีบกันทำ เราเรียกว่ารีบมากันซะก่อน ก่อนจะไปทำอย่างอื่น นะการดูอาหารก็ดี การละเล่นก็ดี นะก่อนที่จะไปในส่วนอื่น ท่านทั้งหลายมีโอกาสแล้ว มาร่วมกันสร้าง มาร่วมกันสั่งสมบุญกันซะก่อน จะมากจะน้อยอยู่ที่ศรัทธาแล้วนะ ตอนนี้อีกสักครู่อีกไม่นานกองอำนวยการทางด้านวิหาร นะก็จะปิดแล้ว วันนี้เราอาศัยบุญกุศล ยามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รัก ยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่าย โบราณว่าอย่างนั้นนะคนดีเมื่อมีบุญ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อะไรนะ500 บาทคืออะไรเอ่ย เหรียญทองแดงเหลืออยู่แค่5 องค์ใช่ไหม อ๋ออาจารย์ สถาพรทำบุญ500 บาท นะเอาเหรียญไปแล้วสงสัยนะญาติโยมสาธุชนนี่จะ อาจจะไม่ทั่วถึงแล้วตอนนี้วัตถุมงคลหลวงพ่อ นะเรียกว่ารุ่นก้าวเจริญเจริญก้าวหน้า ทำมาค้าขายดีมีความอุดมสมบูรณ์รุ่นนี้ ใครบูชาช้าหมดพลาดโอกาสนะสร้างเพียงจำนวนน้อยตอนนี้เรียกว่าเหรียญธงชาติก็หมดแล้ว เหลือเหรียญ ลงยาอีกไม่กี่เหรียญและก็เหรียญทองแดงอีกจำนวนไม่มาก ใครอยากจะบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดี๋ยวหมดแล้วนะเพิ่ง ปลุกเสกมาได้ ไม่นานตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วแสดงว่าใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงพ่อนี่จะรู้ดีว่าโอ้ยรอหลวงพ่อมานานแล้ววันนี้มีโอกาสมีเวลาเชิญนะโอ้จบอธิษฐานตั้งจิตตั้งใจนี่แหละคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสินฐานใช่บ้านโต ได้ยินเสียงโฆษกประกาศประชาสัมพันธ์รีบมาทำทันทีแสดงว่าต่อไปจะมีโชคใหญ่นะนี่ นะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วรีบมานี่นะคนมีบุญอย่างนี้แหละนะเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ถูกนะรางวัลใหญ่ๆแล้วตอนนี้มีโอกาสมีเวลาเชิญได้นะท่านสาธุชนก่อนจะไปใกล้จะกลับมารับนะเรียกว่ามารับบุญมาจองบุญกันซะก่อนอ้าวนี่มาอีกแล้วคณะใหญ่ๆนะเรียกว่ามีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาในบวรพุทธศาสนามาทำบุญร่วมกัน มาทำบุญร่วมกันเป็นคู่เป็นคณะ นะโบราณท่านบอกว่าอ้าวเราอยากจะเป็นคู่กันมาทำบุญด้วยกันนะเรียกว่าเป็นคู่บุญคู่กุศลจะอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขเพราะว่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แต่ถ้าเป็นคู่เวรคู่กรรมก็จะเป็นเวรกรรมผู้ใดน้อนะ เวลาได้ยินเสียงแว่วๆเมื่อคืนนี้นะเวลาถามว่าเวรกรรมผู้ใดน้อจะเป็นเวรกรรมหรือจะเป็นคู่บุญให้เราเลือกเอาวันนี้เป็นคู่บุญคู่กุศลชวนกันมาทำบุญทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูก ดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลด้วยกันจบอธิษฐานด้วยกันนะ มาด้วยกันก็จบด้วยกันอ้าวมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยอยากจะทำสัก20หรือทำบุญสัก40ก็ นะร่วมอธิษฐานด้วยกันเอาปัจจัยเอาแฟนเอาให้แฟนจบอธิษฐานเราก็จบอธิษฐานแล้วก็ปักหรือว่าหยอดลงในตู้อันนี้แหละมาทำบุญด้วยกัน เป็นคู่บุญคู่กุศลมาทำบุญให้ศีลเสมอกัน ให้บุญเสมอกันชีวิตจะได้อยู่ยืนยาวชีวิตจะได้มีความสุข นี่มาอีกแล้วทางด้านผ้าป่าประจำปีเกิดอ้าวผ้าป่าประจำปีเกิดทำบุญเสร็จแล้วไปไหว้พระขอพรทางด้านใน นะจะทำอะไรเอ่ยจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์เอาติดต่อเจ้าหน้าที่อ้าวนี่ทางด้านนี้ นะไม่ต้องห่วงมีแบงค์ใหญ่มาแลกแบงค์ย่อยมีแบงค์ร้อยแลกแบงค์20นะ10 20 30 40เราก็มาแลกกัน อยู่ที่ตัวท่านอยากจะได้แบงค์อะไรเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะแลกให้ นะไปไหว้พระขอพรทางด้านในนะใครจะนะเรียกว่า ติดผ้าป่าประจำปีเกิดติดผ้าป่านักษัตริย์ประจำปีเกิดก็ทำบุญกันซะก่อน นะทำบุญกันเสร็จไปไหว้พระขอพรปิดทองทางด้านใน เป็นสิริเป็นมงคลกับชีวิตตอนนี้หลั่งไหลกันเข้ามา หนุ่มชวนสาวสาวชวนหนุ่มเกาะกลุ่มกันเข้ามาตอนนี้มีโอกาสมีเวลาแล้ว นะเรียกว่าตอนนี้มีโอกาสมีเวลามาร่วมกันสร้างมาร่วมกันทำ สาธุอนุโมทนานะมีแบงค์ใหญ่มาแลกแบงค์ย่อยติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ ในส่วนนี้เรามีเจ้าหน้าที่คอยบริการ
สวัสดีสวัสดีครับ
ดูแลอย่างดี
ญาติโยม
นะเรียกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาที่เป็นมิตร
ขอติด
นะ
การจัด
ท่านทั้งหลายมาแล้วสะกิดโอ้จะทำบุญอย่างไหนสอบถามได้ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้โอ้วันนี้มีโอกาสมีเวลาขอเชื้อเชิญ เจริญศรัทธาท่านสาธุชนมาร่วมกันสร้างมาร่วมกันทำจะมากจะน้อยอยู่ที่ใจศรัทธา
ว่าพระช่วย
อ้าวตอนนี้โลงศพก็ว่างแล้วใครจะไปทำบุญซื้อโลงศพโลงเอ๋ยโลงศพเราต้องพบแน่ๆชีวิตจะใหญ่แค่ไหนสุดท้ายก็น้อยกว่าโลง นะไม่ว่าชีวิตเรานั้นจะมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าจอมพลเป็นนายพล นะเป็นข้าราชการใหญ่โตมีบ้านหรูๆสุดท้ายก็น้อยกว่าโลง ฉะนั้นวันนี้มีโอกาสมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตทำบุญซื้อโลงศพให้กับศพไร้ญาติขาดมิตรศพอนาถา เรามาอนุเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เรามาอนุเคราะห์เกื้อกูลเวลาตอนสุดท้ายใบรายชื่อของท่านสาธุชนที่อยู่ในโลง พระคุณเจ้านะพระอาจารย์ท่านก็จะได้นำนี้ไป สวดนะเรียกว่าสวด สวดพระพุทธมนต์นะอภิธรรม7คัมภีร์สุดท้ายก็นะเรียกว่า ในส่วนของบางสกุลเป็นบางสกุลตายนะมีบางสกุลตายนะเรียกว่าเป็นการทำให้ครบจบพิธี นะรายชื่อที่ท่านได้เขียนสะเดาะเคราะห์ให้คนนั้นคนนี้อ้าว เราทำบุญเสร็จนะสุดท้ายในวันสุดท้ายหลังจากนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์ก็จะนำไปสวด นะเป็นพุทธมนต์บทบาลีอภิธรรม7คัมภีร์สวดให้กับคน เวลาที่มีงานศพเขาจะสวดให้คนตายความจริงไม่ได้สวดให้คนตายฟัง เป็นการสวดให้คนเป็นฟังนะอภิธรรม7คัมภีร์ด้วยความเชื่อที่ว่า ถ้าใครฟังอภิธรรม7คัมภีร์แล้วจะได้บุญมากเมื่อได้บุญมากก็จะได้อุทิศไปให้กับผู้วายชนอันนี้คือในส่วนกุศโลบายของคนโบราณ ที่ได้ร่วมกันนะได้ทำเป็นแบบแผนแบบอย่างให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ดูได้เห็นวันนี้มีโอกาสจะทำบุญอย่างไหนติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ ติดขัดประการใดดูแลในส่วนใดนะดูแลไม่ทั่วถึงขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยวันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายเดินผ่านไปผ่านมาอ้าวอย่ามองโอ้เอลังเลใจตอนนี้อีกไม่นานประมาณ30นาทีอีกประมาณ30ถึง40นาทีกองอำนวยการนี้ก็จะได้ปิดโอกาส
วันนี้ 4 ทุ่มครึ่ง
อ๋อวันนี้เลทให้เป็นกรณีพิเศษ วันนี้นะเรียกว่าขยายเวลาทำบุญเป็นพิเศษอีกประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากนี้กองอำนวยการบุญก็จะปิดแล้ว ท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่ามองโอ้เอลังเลใจนะ คนที่จะได้รางวัลใหญ่คนจะมีโชค นะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วก็จะรีบมาทำบุญทันทีตอนนี้ใครหนอจะเป็นผู้โชคดี นะสงสัยจะเป็นเศรษฐีรายใหม่ของเมืองไทยมีโอกาสแล้วได้ยินเสียงกระแสเสียงสำเนียงโฆษกประชาสัมพันธ์ นะติดต่อทำบุญทันทีในส่วนกองบุญต่างๆขออนุโมทนานะ ทำบุญบูชาดอกไม้ก็ดีทำบุญซื้อโลงศพก็ดีทำบุญในส่วนบูชาของทั้งด้านกระเบื้องเครื่องมุงบังก็ดีก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาได้โอ้นี่ครอบครัวผู้ใจบุญคุณพ่อคุณแม่นำคุณลูกมาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล นะเรียกว่าครอบครัวผู้ใจบุญ นะทำบุญให้ลูกดูกตัญญูให้ลูกเห็นเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกได้เย็นสาธุอนุโมทนาต่อไปก็จะได้มอบกระแสเสียงสายประชาสัมพันธ์ ให้โฆษกรูปงามนามก็เพราะ ได้ประกาศเชิญชวนท่านสาธุชน นะเรียกว่ามาสร้างบุญสร้างกุศลเชื้อเชิญในงานบุญ ประจำปีวัดอุดมรังสีเป็นลำดับสืบต่อไปขอเชิญคุณพ่อครับ